อ่ะจก อ่ะจก จกออกจากปาก เอาออกมา เอาออกมาเลย จกในปากนั่นออกเลยบ่ นี่ หนูฉลาดกว่าค่ะ หนูเดินหนีเลย หนูรู้ว่านะโมจกปากหนู เดินเล่นยามเย็นกับดาราสาวแสนซนคนสวย น้องมินนี่สวัสดีค่ะ นี่ ไปแล้ว แม่หนูล่ะ แม่หนูอยู่ไหน แม่หนู ไหนแม่หนูไปไหนคะ แม่หนูอยู่ไหน เอาแม่หนู <laughs> มาไม่เห็นแม่ไม่ร้องนะคะ เห็นน้า เพราะว่าแม่ไปรักษาดวงตาที่โรงพยาบาลค่ะ คุณหมอบอกว่าจะรักษาประมาณ 1 เดือนนะคะ ตอนนี้ก็เข้าอาทิตย์ที่ 2 แล้วค่ะ ฝากคุณพ่อคุณแม่เป็นกำลังใจให้คุณนายโดจีศรีสมรด้วยนะคะ นี่ก็พาลูกนางมาเล่นกับน้าโมค่ะ จะได้รู้สึกแบบว่าไม่เหงาเกินไปเนาะ โอ้ย เดี๋ยวเช็ดกล้องก่อนค่ะ ทำไมมัวจัง นี่ เล่นด้วยกันให้จกให้หอมกันบ้างนะคะ น้าโมเคยอยู่มีเพื่อนเนาะ มีแม่โดสีอยู่ด้วย ทีนี้ช่วงเวลาที่แม่โดสีไปรักษาตัวก็จะมีลูกนางนี่แหละนะคะ เดินเล่นมาเล่นกับน้ามาแบบให้แบบชุ่มชื่นหัวใจนะคะ อย่างน้อยๆก็ไม่ได้ตัวคนเดียวเนาะ นะคะ เล่นด้วยกันแบบสักแป๊บสักแวบก็ยังดีใจยังชื่นใจนะคะ น้าโมก็อยู่ดีมีความสุขนะคะ คุณพ่อคุณแม่ขา แต่นางก็แบบก็จะมีมุมเหงามุมหงอยหน่อยแหละเนาะ เพราะว่าเคยมีบัดดี้อยู่ด้วย มีเพื่อนอยู่ด้วย บัดที่นี่กะน้องสาวหายกะคิดถึงเป็นธรรมดานะคะ แต่คิดว่าเขาก็น่าจะเริ่มชินแล้วแหละ แต่เดี๋ยวแม่โดก็กลับมานะคะ อีกประมาณ 2 อาทิตย์กว่าๆเนาะ มาถึงเลยกินอ้อยเขาเลยค่ะ ทีนี้ <laughs> ไม่รีรอต่อสิ่งอื่นใดนะคะ มาเลยกินเลยค่ะ นี่ จุ๊บปากน้าโมด้วย เนี่ยเวลาคนเขาได้กินของอ่ะ น้องนางจะชอบเอางวงไปจกออกจากปากเขานะคะ <laughs> เสียงกัดอ้อยแบบกรวบๆเลย โน่ น้าโมจกตาม อ่ะ หนูจก อ่ะ ต่างคนต่างจก อ่ะ จก อ่ะ จก จกออกจากปาก เอาออกมา เอาออกมาเลย จกในปากนั่นออกเลยบ่ นี่ หนูฉลาดกว่าค่ะ หนูเดินหนีเลย หนูรู้ว่าน้าโมจกปากหนู <laughs> นะคะ สนุกสนานด้วยกันยามเย็นค่ะ ต้องเดินประมาณ 4 โมงเย็นนะคะ เพราะว่าถ้าหลังจากนี้เริ่มเข้าหน้าหนาวแล้วอากาศมืดเร็วมากเลยค่ะ คุณพ่อคุณแม่ค่ะ ทางนี้ตื่นเช้ามาก็ลมหนาวเริ่มมาแล้วนะคะ เริ่มเข้าหน้าหนาวแล้ว อ่ะ จุ๊บกันแน่ จุ๊บกันแน่ จุ๊บเด้อ จุ๊บเด้อ อย่าจกปากกันเด้อ อย่าจกคอหอยออกมาเด้อยาย อ่ะ จกแน่นิดนึง จกแน่ <laughs> ให้แต่ได้จกนะคะ นิดนึงก็ยังดีก็ดมกลิ่นนะคะ ดมกลิ่นนี่ใช่หลานฉันหรือเปล่าเนี่ย ตัวอ้วนคนนี้เนี่ย ใช่ไหมนะคะ ใช่ไหม ช้างเขาจะมีประสาทสัมผัสถึงกันนะคะ รู้ว่าแบบเคยอยู่ด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขาก็จะจำกลิ่นจำอะไรได้นะคะ อย่างน้าโมกับน้องมินนี่เนี่ยก็อยู่ด้วยกันมาตั้งแต่เกิดนะคะ ตั้งแต่น้องมินนี่เกิดเขาก็จะจำกันได้เป็นเรื่องปกติ แต่ถ้าช้างที่ไม่เคยอยู่ด้วยกันมาหากัน อันนี้จะจกกันนานหน่อยนะคะ อันนี้น้องมินนี่กับน้าโมก็เจอกันทุกวันเลยก็ว่าได้นะคะ วันละนิดวันละหน่อยแต่ก็ได้เจอกันเนาะ ยังไงฝากคุณพ่อคุณแม่ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้อ้วนด้วยนะคะ แม่นิกลงคลิปไว้เท่านี้ค่ะ